เพื่อนๆ นี่เดี๋ยวช่วงซัมเมอร์เราจะมาเที่ยวปิกนิกกันตรงนี้นะคะ
เพื่อนๆที่เข้าป่าใหม่ๆนะคะ เก็บผักเสี้ยนดองนะคะ ถ้าไม่รู้จักต้องไปดูคลิปเพื่อนๆก่อนนะคะ ผักเสี้ยนดอง กับใบตำแยใบคันเนี่ยค่ะ โดนมาแล้วค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยเข้าป่านะคะ ต้องไปเรียนรู้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาดู ลำธารที่เคยมานั่งนะคะ น้ำใสมากดูที่ว่า เห็ดหรืออะไรคะเนี่ยขึ้นเนี่ย โอ้ยดูดิ เห็ดต้นไม้ ดูที่เพื่อนๆไม่กล้าเก็บค่ะ มาคนเดียวค่ะ อุ้ยขึ้นเต็มเลยค่ะ ดูดิข้างบนนี่ ข้างล่างนี่ก็มีค่ะ เห็ดต้นไม้ ไม่รู้เก็บได้หรือเปล่า นะคะ ลำธารสวยมาก ปั่นจักรยานมาค่ะ พอดีมองเห็นเห็ดนะคะ ก็ จอดรถถ่ายรูปนะคะ ต้นไม้นี่ต้นไม้ใหญ่โตมาก ซุ้มนี้เรามานั่งประจำนะคะ เวลา ช่วงหน้าร้อน
ปั่นจักรยานกันค่ะเพื่อนๆ วิวสวยมากเลยค่ะ ผัก ก็เยอะมากเลยค่ะ นี่ ดอกสิงโตนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ผัก อันนี้ผัก อะไรไม่ทราบค่ะ มาคนเดียวนะคะ ไม่กล้าเก็บหรอกค่ะเพื่อนๆ ถ้าเรายังไม่เก่งนะคะ ต้องไปดู ต้องไปดูในช่องนะคะ คนที่เขามีความรู้ก่อนนะคะ ให้แน่ใจก่อน แล้วเราถึงจะเก็บนะคะ รู้สึกว่าผักนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่า เก็บกินได้หรือเปล่า นี่นะคะขึ้นเยอะมาก บรรยากาศดีมากค่ะ เราก็ มาถ่ายรูปไว้ก่อนนะคะ มาดูไว้ก่อน อุ๊ย วันนี้มาเจอหอยโข่งอีกแล้ว มีทั่วไปจริงๆค่ะหอยโข่ง เพื่อนๆ วันนั้นไปป่ากับแม่น้ำทิพย์ไปเจอ ครั้งแรก มานี่มาเจออีกแล้วแสดงว่าหอยเขา มีอยู่ทั่วไป ก็มีคนเดินเล่นนะคะ อากาศดีค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ ผักเยอะมาก มาดูธรรมชาติริมน้ำนะคะ ลำคลอง บรรยากาศดีค่ะ ต้นไม้นี่สงสัยจะลอยโดนตัดไปนะคะ นี่ค่ะ ผักเสี้ยนก็ออกดอกแล้วนะคะ บรรยากาศก็สวยงามมากเลยค่ะ ขึ้นไปเอ่อข้างบนนี้นะคะ เราจอดจักรยานไว้ตรงนี้มาคนเดียวนะคะวันนี้ อยากจะขึ้นไปสำรวจเขาจังเลย แต่ก็กลัวจักรยานหายนะคะ ถ้าให้ดีเราต้องหา ล็อกกับต้นไม้ อยากเดี๋ยวจะลองขึ้นไปสักแป๊บนึง เดี๋ยวหาวิธีล็อกจักรยานก่อนเนาะ นี่เราจะขึ้นไปข้างบนนี้ ไปสำรวจป่าหน่อยนึง ธรรมชาติสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ อากาศครึ้มๆฝนจะตกไหมเอ่ย จะหาต้นไม้ ล็อกจักรยานตรงไหนได้นะเราจะขึ้น เราอยากขึ้นไปข้างบนนะคะ เดี๋ยวเอาจักรยานขึ้นไปหน่อยดีกว่า เราก็เข็นจักรยานขึ้นมาข้างบนหน่อยนะคะ พอดูแล้ว มันไม่มีต้นไม้ให้ล็อกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจอดไว้ไม่ล็อกนะคะ คนก็จะมาเอาไปนี่ค่ะเพื่อนๆ อุ้ยตายละ ถ้ำค่ะ อุ้ย มาเจอถ้ำค่ะเพื่อนๆ อุ้ยไม่กล้าเข้าไป ข้างบนก็เป็นภูเขา ถ้ามีเพื่อนคงจะกล้าขึ้นนะคะ อุ้ยข้างในนี่เป็นถ้ำ ไม่รู้ต้นอะไรเนี่ยค่ะ สวยมาก นี่นะคะ จักรยานคู่ใจเราก็จอดตรงนี้ ทางคนเดินไป เข้ามานิดเดียวเองค่ะ ถ้ำอันนี้ เดินเข้าไปได้นะคะเนี่ย ถ้ามีเพื่อน แต่ก็กลิ่นอับๆเหมือนกันนะคะ พอดีผ่านมา ปั่นจักรยานผ่านมา ต้องหาเพื่อนมาเดินแล้ว นี่ถ้าไม่กลัวจักรยานหายนะคะ เราก็อยากขึ้นไป เราก็อยากขึ้นไปบนภูเขานี้นะคะ ไม่แน่อาจจะมีเห็ดนะคะเพื่อนๆ ฮัลโหล ขึ้นไปด้านบนเนี่ยนะคะ เดี๋ยวต้องหลังต้องหาเพื่อนมาเดินแล้ว เดินใบไม้แห้งๆค่ะ เก็บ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  โอ้ย น่ากลัวเหมือนกันนะคะเนี่ย น่ากลัวนะคะเนี่ยเดินในเนี้ย มาเบิ่งค่ะ มาส่องว่า มันมีอะไรบ้างในป่า เผื่อจะเจอเห็ดนะคะ น่ากลัวนะคะ ใบไม้แห้ง เดินคนเดียว แต่ว่า ถนนอยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> คนเดินผ่านตลอดนะคะ ไม่ได้เดินขึ้นไป ไม่ได้เดินขึ้นไปข้างบน ข้างบนนู้น นี่นะคะ ผักเสี้ยนที่เรารู้จักนะคะ ออกดอกแล้วค่ะ ก็ถือโอกาสเก็บดอกเลยนะคะ ไหนๆมาแล้วก็ อุ๊ย โทรศัพท์มา ขัดจังหวะการเก็บ เดี๋ยวก่อนนะคะ เพื่อนๆมาดูน้ำไหลเนี่ยค่ะ เป็นน้ำตกไหล สวยเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็น เอ่อ กระท่อมนะคะ บ้านสวนนะคะ ที่เขามา มาเช่ามาซื้อปลูกไว้ เลยมาหน่อยนะคะ นี่จักรยานเราอยู่ตรงนี้นะคะ เก็บผัก ไปด้วยแล้วก็ชมวิวไปด้วยค่ะ เดี๋ยวถ้าอากาศดีหน่อยตรงนี้ ตรงนี้เราต้องจองแล้วนะคะ เนี่ยมาปิกนิกได้เลยค่ะ เพื่อนๆ ช่วงนี้นะคะ เอ่อ ผักเสี้ยนป่านะคะ ผักเสี้ยนป่าก็ออกดอกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เห็นผักเสี้ยนก็ รู้จักแต่ผักเสี้ยนนะคะ รู้จักแน่นอน เห็นผักเสี้ยนป่าก็อดเก็บไม่ได้นะคะ แต่ว่าออกดอกแล้วนะคะ ช่วงนี้ ถ้ามาช่วงนี้ก็จะออกดอกแล้วค่ะ